สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO Toys นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานจากเรื่อง Naruto นะฮะ จากค่ายของอ่า Vibration Star นะฮะ กับตัวของมินาโตะนั่นเองนะฮะนี่ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวต่อเนื่องของ Vibration นะ ออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะ Naruto มาเรื่อยๆ ยาวๆเลยนะฮะ อันนี้คือมินาโตะจะเป็นหน้ากล่องแบบนี้นี่ อันนี้เป็นด้านข้าง อ่า นี่เป็นด้านหลัง อีกด้านหนึ่งนะฮะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ ตัวนี้ในกล่องนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ชุบอันนี้ก็คือจะมาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะ แบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ช่องนะฮะ ก็คือครึ่งล่าง ครึ่งบนเสาแล้วก็ฐานนะฮะ สี่ช่องแบบนี้นี่ มาเดี๋ยวเรามาแกะรีวิวดูข้างในกันดีกว่าครับ ตัวฐานนะครับก็คือจะเป็นเหมือนตัวอื่นก็คือเป็นกลมรีนะฮะ มีปั๊มอยู่ข้างในแบบนี้ นี่ แล้วก็เสาจะเป็นเสาดำเหมือนกันนะฮะแบบนี้ นี่ ครึ่งบนนะฮะก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือที่มือจะถือคุในใช่ไหมเขาเรียกว่าคุในเนอะนี่แบบนี้ นะฮะชุดก็คือจะเป็นชุดแบบออกกึ่งสีเขียวตามด้วยเสื้อข้างในเป็นออกน้ำเงินน้ำเงินนะฮะหน้าก็จะประมาณนี้ นี่ผมเหลืองผูกผ้านะฮะ หน้าตาค่อนข้างเท่เลยนะตัวนี้นี่ที่เสื้อก็จะมีซิปกระเป๋าตัดสีเป็นแบบนี้นะข้างหลังมีตราอยู่แบบนี้นะครับนี่ ชึบโอเคส่วนครึ่งล่าง อ่าครึ่งล่างนะครับก็คือจะเป็นกางเกงสีเดียวกับเสื้อตัวนี้ก็จะมีกระเป๋าข้างหลังมีกระเป๋าที่ขาพันไว้แบบนี้รองเท้าเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ รายละเอียดแบบนี้ปั๊มอยู่ตรงก้นสีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ชึบ อ่าตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับประกอบบนล่างแค่นั้นเอง นี่ อึ๊บอ่ะแค่นี้ฮะ เสาจะใส่ด้านข้างตรงนี้นะฮะ นี่อึ๊บ ค่อนข้างแน่นเดี๋ยวนะเอาเป็นเป็นด้านไหนด้าน ด้านด้านนี้เหรอด้านนี้ด้านไหนวะ <laughs> อืม ด้านนี้ถูกแล้วอ่ะ อึ๊บ ชึบ นี่ อ่าจะประมาณนี้ฮะ นี่ คือตัวเนี่ยจะออกแนวพุ่งไปด้านหน้านะฮะตัวเขาจะลอยอยู่ลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่าเป็นท่าพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ นี่โคตรเท่เลยตัวนี้ คือตัวมินาโตะเนี่ยออกมาก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะ แล้วตัวไซส์เนี่ยแบบนี้ราคาประมาณเนี้ย ค่อนข้างไม่ค่อยออกเลยด้วยนี่ ตัวนี้ผมถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าเก็บมากๆนะคือตัวนี้ Vibration Star เนี่ยออกรัวๆยาวๆเรื่อยๆมาหลายๆตัวฮะ แปลกๆเพียบเลย นะฮะนี่ ทีนี้ความสูงของตัวนี้นะครับผมวัดจากข้างในนะ จนถึงปลายผมเนี่ยอยู่ที่ สิบ เก้า เซน นี่ตรงนี้ถึงปลายผมนะฮะอยู่ที่ สิบเก้า เซนก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่เนอะแต่อย่างว่าฮะเสาตรงเนี้ยก็จะค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันก็เลยทำให้ตัวมันเนี่ยค่อนข้างลอยโดดเด่นขึ้นมาเนอะนี่ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะฮะกับตัวของ Naruto Vibration Star นั่นเองเป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ผมก็ไม่ทราบนะไม่ได้นับแล้วนะฮะตัวนี้โอเคฮะถ้าใครชอบตัวนี้ฮะตัวนี้ยังพอมีเหลือที่ร้านอยู่นะฮะถ้าสนใจก็ลองติดต่อเข้าไปที่โอ้โหทอยของเราได้นะฮะถ้าชอบตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ